นี่ครับ
ตัดข้างล่างสิตัดข้างบน
เอ้า โอ้แล้วมีผึ้งมีแตนอีกโอ้จริงๆไม่รู้มันต่อครับต่อมันบินเข้าไปนั้นแล้วครับ
ไหนตรงไหนมีแตน
บินเข้าไปในกล้วยแล้วครับตัวเบ้อเร่อเลยเมื่อกี้ ต่อทีต่อทีก็ขึ้นสวรรค์อะ
โอ้ยงั้นก็ถึง
เอาเอาดิ
อ่ะป้าแต๋วไปจัดการ
เอาเอามุมไหนพี่ปัน
อ้าวมาเร็ว
มาช่วยกัน
มุมฉากครับ
นี่นี่ป้าจะตัดตรงนี้น่ะเนี่ย เอาอย่างนี้ป่ะ ประมาณนี้ป่ะหรือประมาณไหน
นั่นสิครับ
เอาเอาจับนะ จับนะทีนี้
ระวังนะครับมันมีต่อมันมีแตนให้มัน
ไม่หนีหรอก
มีต่อเนี่ยไม่ครับเมื่อกี้บินเข้าไปต่อหน้าคน
ตัด
เอา
เลย
ตัดต้นกล้วยเลยให้จับกล้วย
หนึ่ง
ไม่ให้เราจับกล้วยไม่ให้กล้วยหล่นไง
อ่า
น้องมันเอ้ยต้องจับประคองต้นกล้วยไงมันหักไงแล้วประคองมันตัวใหญ่ เออ มันมีคนหนึ่ง
อ้าวอ้าวมันจะล้มแล้ว
ก่อน ประคองต้นกล้วย แล้วมันก็ประคองเราประคอง
พี่ปันมาประคองเครือกล้วยสิไอ้ตรงนู้นไม่ไปช่วยเขาหรอกพี่ปันเนี่ย
อ๋อครับมันยังไม่ถึงที่สุด
เอาไปแล้วนะ
ลงลำไส้แล้วมัน แล้วก็ไปในกระเพาะอาหารแล้วมัน
ยัง
ไอ้ต้นอีกต้นหนึ่งมันประคองอยู่
เออเออไปแล้วไปแล้ว นะ
ลงมานะครับ
เออเอออ่าอ่า
พอแล้วพอแล้ว
ต้องโดนออกต้องโดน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 
ดีจริงๆ
เห็นไหม
ดูดิ
เห็นไหม